สวัสดีครับ ฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผมก็ได้กลับมาทำคลิป วันนี้มาทำคลิปเกี่ยวกับรถตัดหญ้านะครับ ก็ช่วงนี้ที่หายไปผมก็ทำงานอยู่หลายด้านนะครับ ก็ช่วงนี้ ก็ต่อรถตัดหญ้าขายนะครับ แล้วก็วิ่งส่ง ทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ภาคกลาง ก็ตัดหญ้า ขายให้กับลูกค้าเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูรถตัดหญ้าแพงโกล่าใกล้ๆนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่สั่งรถตัดหญ้าจาก ผมแล้วช่วงนี้รอนานหน่อยนะครับ ก็ตามคิวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูรถตัดหญ้าใกล้ๆครับ นี่ครับ ตัดหญ้าก็ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ที่เห็นตัดหญ้าไปก็ เป็นหญ้าหญ้าจะรวมมาเป็นแถวๆครับเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นด้านหลังจากรถตัดนะครับ นี่ครับ ก็ช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าตลาดควายนะครับ เนื่องจากงาน ผมจะยุ่งๆนิดนึงครับ ก็ช่วงนี้ ทำรถตัดหญ้าขายส่ง ทั่วนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใด ที่ติดตามแล้วก็สั่งซื้อ รถตัดหญ้าจากผม ก็ ผมก็จะส่ง รถตัดหญ้าตามคิวนะครับ รถตัดหญ้าช่วงนี้ที่ผมทำส่งอยู่ก็ยังมีหลายตัวนะครับ ก็ส่งตามคิวครับ เอฟ ซี จากหนองคายนะครับ ก็รอนิดนึงครับ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ของก็น่าจะเสร็จแล้วพร้อมติดตั้งถึงบ้านนะครับ เอฟ ซี ทางราชบุรีนะครับ แล้วก็ ทางลำปางและหนองคายนะครับ ผมจะทยอยส่งเครื่องตัดหญ้าให้กับท่าน ต่อเนื่องนะครับ ก็ช่วงนี้ ใครสั่งมาก่อนก็เรียงคิวส่งครับ แต่ช่วงนี้จะ ช้านิดนึงครับ เนื่องจากช่าง ติด ซ่อมรถเกี่ยวข้าวอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลเกี่ยวข้าวนาปีครับ ช่างติดซ่อมรถเกี่ยวข้าวก็หยุดไป สามสี่ วันครับ คาดว่าวันพรุ่งนี้วันลืนนะครับ ก็ จะกลับ มาทำเครื่องตัดหญ้าส่งให้กับ เอฟ ซี ที่สั่งเข้ามานะครับ ช่วงเพราะว่าช่วงนี้ผมเลี้ยงควายเยอะด้วยครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ไป ถ่ายคลิปเกี่ยวกับตลาดควายนะครับ เพราะว่าคนที่ช่วยงานผมก็ ไปทำรถตัดหญ้าหนึ่งคนแล้วครับ ก็ผมก็เป็นหน้าที่ที่ จะมาตัดหญ้าให้กับ ควายในฟาร์มนะครับ ก็ควายในฟาร์มช่วงนี้ผมเต็มแล้วนะครับ ก็ครบ ยี่สิบกว่าตัวครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูไม้ เสียบหญ้านะครับ ก็ไม้เสียบหญ้าท่านใด อยากได้ผมก็แพ็คส่งถึงหน้าบ้านนะครับ นี่ฮะ นะครับ ไม้เสียบหญ้านะครับ ก็ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามครับ ว่า ขายอันเท่าไหร่ครับ แล้วก็ราคาพร้อมส่งถึงหน้าบ้าน อันเท่าไหร่นะครับ ก็เนี้ยอย่างที่ถือกันอยู่นี่ครับ ก็ท่านใดโทรมาสั่งมาผมก็ ส่งทั่วครับ ทั่วประเทศไม้เสียบหญ้านะครับ ท่านใดอยากได้นะครับ ก็ทักกันเข้ามานะ ท่านใดอยากได้เครื่องตัดหญ้านะครับ ก็โทรเข้ามาสั่ง แล้วก็ สั่งจองวางเงินมัดจำนะครับ ก็จะขึ้นทำให้ท่าน แล้วก็มีให้เลือกนะครับ จะ มารับของไปติดเองหรือว่า จะเอารถมาติด ที่อู่ผมนะครับ หรือจะให้ผมไปติดตั้งให้ถึงบ้าน ก็มาลองสอบถาม ลองมาคุยกันได้ครับ เพราะว่าบางท่าน ก็ไม่สะดวก ที่จะมารับของด้วยตัวเองนะครับ บางท่านก็รับของไปแล้วก็ติดตั้งไม่เป็น นะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกครับ ก็ ถ้าสะดวก ก็เอารถมาทิ้งไว้ให้ผมครับ ผมก็ติดตั้งให้เสร็จแล้วก็มารับกลับได้เลย หรือจะให้ผมไปติดตั้งถึงบ้านนะครับ ราคาลองเข้ามาสอบถามพูดคุยก็ได้ครับ เป็นชุดตัดหญ้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ รถตัดหญ้าก็มีคนสั่งเข้ามาเรื่อยๆครับ ทำกันต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ ไม้เสียบหญ้าก็ทำส่งทั่วประเทศครับถึงหน้าบ้าน เครื่องตัดหญ้าก็ส่ง ให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่โทรเข้ามาสั่งสินค้าจากเรานะครับ ก็ขออภัย เอฟ ซี ที่
ไปร้อยนึงก็พอแล้ว
เป็น เอฟ ซี ตลาดควายนะครับที่ผมถ่ายควายให้กับ เอฟ ซี ดูทุกๆนัดนะครับ ก็ช่วงนี้ควายยังราคาเหมือนเดิมครับ ไม่ขึ้นไม่ลง แต่ตลาดจีนได้กลับมาเปิดทำให้ ควายที่มีกันอยู่เวลานี้หมดทุก ขายหมดทุกทุกฟาร์มทุกคอกแล้วนะครับ ช่วงนี้ไม่มีแทบจะไม่มีควายอ้วนที่จะ ส่งจีน ก็ตลาดกลับมาคึกคักเหมือนเดิมครับ ถ้าจีนเปิดประเทศเมื่อไหร่ ก็การ ที่เราจะมีควายขายก็ผลิตไม่ทันอยู่แล้วครับถ้าจีนเปิดประเทศ ช่วงนี้จีนเปิดประเทศมาได้เดือนกว่าๆควายที่เลี้ยงติดมือช่วงโควิดสี่เดือนห้าเดือนก็หมดเกลี้ยงครับ ผมก็ได้ขาย ควายไปเหลือสี่ตัวแค่นั้นนะครับก็ได้กลับมาซื้อควาย เข้ามาขุนใหม่ อยู่ในควาอยู่ในฟาร์มนะครับยี่สิบกว่าตัว นะ เพราะว่าผมต้อง ดูแล ควายที่อยู่ในฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็ตัดหญ้าขายดูแลแปลงหญ้า แล้วก็ต่อรถตัดหญ้าขายไม้เสียบหญ้าขายนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ ทักกันเข้ามาครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะลงทิ้งไว้ให้นะครับ